เสียงอะไรทุกคนได้ยินไหม <laughs> ไอ้นี่คืออ่าเสียงที่จะจะเอามาหลอกให้กระรอกตกใจนะคะเพื่อนๆมันจะมีเสียงหมาเห่า อ่ามันจะมีเสียงนกเหยี่ยวเนาะ เราเพิ่งสั่งซื้อมาหยกๆสดๆร้อนๆเลย แต่ว่าเสียงของเขาจะไม่ได้ไม่ได้ดังติดต่อกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เขาจะทิ้งช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะแล้วเขาก็จะดังขึ้นมาเป็นช่วงๆจังหวะ เอามาหลอกกระรอกให้เขาตกใจให้เขากลัวเนาะ หลอกสัตว์เนาะจ้ะคนนี่หัวดีคักพี่น้องเอ้ย หัวดีคัก <laughs> สักพักนึงเดี๋ยวเขาก็จะดังขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ ดังทิ้งช่วงเป็นจังหวะจังหวะไอ้ตัวนี้ถ้าเวลาถึกลมมันก็สิหมุนติ้วๆเนาะ เราจะไม่ได้ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้อ่า กำลัง จะสั่งเสามาทำอยู่นะคะ ติดตั้งอาจจะมีแท่นติดตั้งอยู่ตอนนี้เอามาหลอกก่อนใช้งานไปพลางๆก่อนตอนนี้เนาะ ก็สิมีสีน้ำเงิน สีแดง สีขาวเนาะจ้ะแล้วมันก็สิหมุนไปเรื่อยๆ <laughs> ดังอีกแล้วพี่น้องดังอีกแล้ว มีหลายเสียงบ่ น่าสิได้ผลอยู่นะจ้าเนาะ ถ้าข่อยยืนเฝ้าอยู่ข่อยก็ตกใจ <laughs> ข่อยก็ตกใจพี่น้อง <laughs> น่าจะได้ผลเนาะ อ่าถ้าใครสนใจก็ทักหลังบ้านยายนันได้นะคะ สั่งซื้อซื้อหาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ใครสนใจใครที่มีสวนทุเรียนเนาะทักคุยหลังบ้านได้นะคะเพื่อนๆ ที่เอามาไล่กระรอกพะนะพี่น้องน่าจะได้ผลเนาะเพราะว่าเขาใส่พลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนันด้วยนะคะ บ๊ายบาย